สวัสดีครับ พบกับผมแอด Folk กับแอด Got วันนี้ก็จะมาเล่น PAYDAY ให้ดู ขอเสียงแอด Got หน่อยครับ
อะ
<laughs>
<laughs>
เรียกเปิดตัวเป็นทางการเลย
ไปละเดี๋ยวเล่นกันเลยอ้าวใครจอยเข้ามา
อะไรนะ ร้อยนั่นเหรอ
วันนี้จะเป็นเล่นด่านธนาคารกันเฮ้ยไม่ใช่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลบ้า
โรงพยาบาลบ้า แล้วเรามาเอาอะไรในโรงพยาบาลบ้าเนี่ย
เอาตัวอย่างเชื้อไวรัส
อ๋อมันแพร่ระบาด
พอดีเล่นจบไปแล้ว อ่ะเอาเลย
ไปเราเข้ากันมา สองทุ่ม 24
8 โมงเว้ย
สองทุ่ม
เออ
รอสักครู่
บ้าบ้าบ้า
ไป ไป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  จะมีตุ๊กตาเนี่ย
ไหนเนี่ย ตุ๊กตาเนี่ยเอาไปตัด
แล้วยิงหัวหมอเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งกด F นะเว้ย
เดี๋ยว
ยิงหัวหมอเลยนะ อะไรอะ
ไอ้ยิงกล้องวงจรให้หมดนะ
กล้องบนนะ แป๊บนึงแป๊บนึง มันรอพวกเราคว้าเว้ย แล้วเมื่อไหร่จะเข้าไปข้างในได้วะเนี่ย มันห้าม
เข้าไม่ได้มันไม่เข้า
นะ มึงฟ้าดิ
เอาแล้วเอาแล้วยิงกล้องยิงกล้อง
เอาพังละ ไงกล้องจับเราได้ละ
เก็บตุ๊กตาเก็บตุ๊กตา
ไปเลยลูกพี่อะ
สั่งให้มันหมอบสั่งให้มันหมอบ
อ๋อมันต้องมีอะไรใบหมุนอะไรน่ะ อ๋อต้องไปเอาตรงนั้นก่อน
เอามาแล้ว
เอาแล้วไปเลย
สั่งหมอ
มอบมอบมอบ เหมือนมันสลบเลยนะเว้ย
เออ มัดมันไว้มัดไว้
เฮ้ยตำรวจเร็วเร็วเร็วไอ้ Folk ตรงนี้เต็มเลย รอตรงนี้มา มันมาแล้วมันมาแล้ว ตำรวจหัวแตกหมดละ นี่แอดก็ถ่ายกล้องแล้วเนี่ย แอด Folk ไม่ได้ถ่าย แต่จะเห็นแต่แอดก็เล่นอยู่
<laughs>
มองไม่เห็นแอด Folk หรอก อ่ะยิงใคร อ้าวโอ้ย
โอ้
เอาหลังจากที่คนนั้นมันจอยเข้ามาแล้วเราก็มาเล่นกันต่อ เดี๋ยวผมตัดคลิปเข้ามาแล้ว แล้วเราไปไหนกันต่อเนี่ย
อยู่เฉยรอตำรวจมา
เราไปหาตำรวจไม่ได้เราไปหาตำรวจไม่ได้เหรอ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวตำรวจมาหาเราเองอ่ะ
ลูกซองบูเลย เฮ้ยตำรวจเข้ามาตั้มตั้มตั้ม ลงไปดิ้นหมดเลยอะ เจอปืนกูอะลงไปดิ้นหมดเลย
ตายหมด
เดี๋ยวแม่งออกมาจากหน้าต่างอย่าปืนตบนายคว่ำหมดเลย อ๋อวิ่งวิ่ง ตูกำลังเปิดอยู่เว้ย โอ้โหไดนาไมต์ไดนาไมต์ โอ้
สโมกี้ไบค์เว้ย
ไดนาไมต์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ คนละชนิด
อ๋อ ไดนาไมต์มันบูมเป็นช็อกโกแลต <laughs> อ้าวเฮ้ยหมอตาย
อย่าไปยิงอย่าไปยิง
บูมเป็นโกโก้คัน แม่งลงมากันจ้าง กระสุนก็จะหมดแล้วถ้าแม่งลงมาเนี่ย โอ้โหแม่งเก็บกันหมดเลย
โอ้โห
กระสุนไม่มีเหลือเลย
ซ่อมซ่อม
มีแต่ไอ้โล่เนี่ย
มันอยู่ไหน
ไอ้โฟกล่อไปก่อน
เดี๋ยวไปตุย ใครวางกระเป๋าอะไรไว้เนี่ย แล้วใครมาวางกระเป๋าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ แต่ที่รู้กูใช้แล้วอะ
มีกระเป๋ากระสุนเหลือให้อ่ะ หมอ
รู้สึกว่ามันเก็บกระสุนกูไปหมดเลย ไม่มีกระสุนให้กูเลย สักอัน
เจาะเสร็จแล้วมั้งไปดูดิ
ยังดูอยู่แล้ว เฮ้ยเอ้ย
3 2 1เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันไปรอเลยอะเฮ้ยเวล18เว้ย
เออ
ผัดกันเว้ยคนละอัน อ้าวกูไม่มีใบนั่นน่ะใบเลื่อยอะ
มันสุ่มหา
อ้าวทำไมเลือดเอ้ยทำไมกระสุนกูเต็มแล้วตอนนี้
ก็เล่นเวลไง
อ๋อ
นี่เอากระเป๋ากระสุนวางตรงนี้
ไหนไหน ไหนมึงอยู่ไหนอะ
นี่อยู่นี่ในห้องเนี่ย
ไหน
เนี่ยวางไว้เนี่ยวางไว้ เออ
นี่หน้าจอเหรอป้อง <laughs> ทำลายข้าวของเลย เฮ้ยมาไอ้ FOLK ตำรวจมาแล้ว
เดี๋ยวเสียงกระสุนมา
เหมือนมันจะเสียงแบบไฟฟ้าช็อตอะไอ้ FOLK ข้างบน
เสียงขู่เอามาขู่
เนี่ยข้างบนเพดานอะมันลงมาเว้ยเนี่ยมันมาจริงด้วยไอ้ไฟฟ้าเนี่ย
ไหนวะ
ข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยวช่วย
เหมือนมันจะซุดเว้ย ไม่ใช่ถ่ายไปลืมอัดนะเว้ย
<laughs>
โอ้สวยเลยนะเฮ้ย ม็อบม็อบม็อบ โอ้ไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อต ล่วงแล้ว <laughs> ผมล่วงครับ
เดี๋ยวคุ้มกันให้เดี๋ยวคุ้มกันให้
ลุกละ โหพวกตรงนี้ทางเข้าไปเอาของอ่ะ
โอ้โห บวกเองเดี๋ยวบวกเองบวกเองเดี๋ยวบวกเอง เดี๋ยวแทงเลย
ไปเถอะไม่มีพังแล้ว โฟกคุ้มกันไป
เอ้ยออกมาด่วนเลย
ทำไม
โหเป็นร้อยเลย หมดแล้ว
เฮ้ยมีอีกข้าง
ไฟช็อตไฟช็อต
ๆไหนอะ
เกือบตาย
ดิ้นนะดิ
และตบ ตายไปแล้ว
ข้างหลังไฟโอ้ไฟช็อต
อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> อยู่เนี่ย
อยู่ไหน
โอ้โหจะมีคนมาช่วยเว้ย คือว่าตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ สโมกกี้ไบต์ เยอะมาก
ที่แบบ
แม่งเยอะสุดๆ
ใครอยากได้ฮุกไว้ก็ไปหาดูตามเซเว่นนะครับเซเว่นมีเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็โดนแจ้งลบอีกของมึง แหม่เหี้ยโดนไปแล้วนะ
<laughs>
โอ้เหมือนจะตายวะ
หนีออกไปหนีออกไป
เป่ายางอยู่เว้ย รู้สึกว่าหมดแล้วว่ะกูใช้คนสุดท้ายหมด เฮ้ยเปิดแล้ว
<laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย มันอวกาศมา
มันมีคนมาเอาอะไรละ โอ้โหมนุษย์อวกาศ กระสุนหมด กระสุนหมด ไปโฟกไป
มนุษย์อวกาศ เออไฟช็อตไฟช็อต
โอ้โอ้ไฟช็อตกูสิโอ้โหไฟช็อตกู โอ้ อ้าวใครร่วง
ช่วยช่วยช่วยเร็วช่วยเร็วเหลือ5 วิเหลือ5 วิเร็ว
ช่วยแล้ว แทดลุกขึ้นมา ไอ้โฟกคุ้มกันหน่อยเก็บกระสุนนั่นเลย ไปทางไหนกันวะ
อยู่เรื่อยๆรอไปเรื่อย ว่ามันจะสั่ง
มึงมาเอายาสิ Folk เนี่ย เอาที่คนไข้ดิ เอาเว้ย
เดี๋ยว
มาเอาดิ
เออเจอแล้วเจอแล้ว
เออมาเอาดิกด F ตรงตัวมันอะ
ได้แล้ว
ได้ยัง
กำลังทำการทดลอง
ได้ละ
เออเก็บไว้คนละอัน
กูได้คนละอันละ แล้วเราไปไหนกันอะ
มองไปรอบๆจะเห็นสีส้มๆอ่ะ
เห็นแล้วส้มๆอ่ะ แต่มันให้เราไปไหนไม่รู้
เออก็ ไปวางอ่ะ
ตรงไหนวะ
เครื่องสีส้มๆอ่ะ
ตรงไหนวะ ในห้องนั่นนะ
ดูตามห้องดิมองรอบๆจะเห็นสีส้มมันจะทะลุออกมา
ไหนว่าส้มๆทะลุมา กูก็เอาแล้วนะเว้ย
มองไปเดี๋ยวก็เห็นเนี่ยมองไปเรื่อย
ไม่เห็น โอกจะตายนะแม่งมาบุกถึงในห้องเลย
อุ้ยโดนตบ โดนตบ เดี๋ยวใครตบเนี่ย โดนตบ ด่วนเลยด่วนเลย
ปืนสั้นก็บูนะเว้ย
เหลือ3 2 1จบเลย
แม่งมาล้อมกูกันเต็มเลยเนี่ย
ตายหมดตายหมด
ไม่มีคนมาช่วยกูอยู่เว้ย ลุกดิ
ลุกแล้วหลบออกไปก่อน
หลบไม่ทันวะ ล่วงอย่างเงี้ย
เอา ยิงมันยิงมันเออ
เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยกูเลยเหรอ
โหเป็นร้อยเลยดู
โอ้โห โอ้ หลังจากที่เราตายนะครับเราก็มาต่อกัน ที่เราเดี้ยงไม่รอด นี่เรามาต่อแล้วมาบู๊กันต่อ แอด Folk เงียบ
เวล39เลยเว้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังอะ ไอเนี่ย เนี่ยแหละดูแม่งทักบีนมาเต็มเลยเพิ่งเติมโปรแม่งทักกันแหลกลาน เลิกคุยด้วย นอนไปก่อนแล้วกัน ไอ้พวกเสียงพัดลมมึงอะ
เสียงพัดลม
ลั่นเลยนะมึงอะเสียงพัดลมมึงอะ เอาแกเอาแก ขออภัยด้วย พัดลมไอ้โฟกมันไม่ค่อยดี ไอ้โฟกทางนั้นมันจะมีอะไรอยู่อะกล่องสีส้มอะ มันเหลือกูให้กูไปวางคนเดียวมั้ง
เออเอาไปวางดิ
กูวางมาแล้ว แล้วก็อะไรน่ะสีส้มๆตรงนู้นน่ะ ไกลๆเลย
ไปวางหลายรอบ
มีให้วางหลายที่เหรอวะ
มนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาว
เตรียมพร้อมแล้ว ตอนนี้ตำรวจเป็นร้อยเลยผมบอก สมมติที่ไบค์แม่งก็เต็มไปหมดเลย พรุ่งนี้วันนี้ก็เป็น คลิปสุดท้ายของปีเพราะพรุ่งนี้โฟกเนี่ยไปงานศพ ผมจะไปเที่ยวต่างจังหวัด เลยไม่มีเวลาทำเลยทำอะไร
เออช่วยผมด้วยครับเร็วครับช่วยด่วนเลย
เฮ้ยคุ้มกันหน่อยดิจะเดทแล้วเนี่ย
ไฟดับ
เอาไฟดับเหรอ อ้าวดับได้ไงวะ เฮ้ยโฟกเฮ้ยเจอเครื่องทำไฟแล้ว เอาพัดลมมึงแกนะโฟก โอ้พัดลมมึงดังมาก ลั่นเลย
พัดลม
ฮะ พัดลมมึงเป็นอะไรเนี่ยชอบชูใส่ไม้เอาแยะ
ไม่รู้ว่าไงเดี๋ยวผิดเลย
ตบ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 
เออ ได้ยินเสียงปะ
ไม่ได้ยินละ เอาแยะมาแล้ว
โอ้โหไฟดับ
Ah, man, this is gonna stall us.
ตำรวจมาข้างหลังอะ วิ่งผ่าปืนฝ่าปืนตำรวจเลยเนี่ย
มันให้ไปทำอะไร
ไอ้นั่นเปิดไฟดิ อ๋อมันอยู่ในกล่องนี้นี่หว่ากูก็ออกไปข้างนอกมันว่ามันไม่มี ใครอยากเจอลูกซองกูวะ อยากจะรู้จริง
เรารอลิฟต์รอลิฟต์เอาไฟร่วง
Hands in the air. On your knees, sunshine. One soldier down. Now, cuff yourself.
ไข่เดะไข่ร่วงวะ
Thanks, soldier.
เออลุกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Why not tag along?
ลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้ว
ลิดแหละ
ลิฟต์ลิฟต์
ลิดแหละ
เข้าลิฟต์เออ
กูเพิ่งไปวางอันสุดท้ายไงอันนี้อะไร มันคืออะไร เข้ามาสิ ไว้แต่ยิงหัว เอาไปแค่มันไปคนนึงละ
มันต้องไปเอาอะไรที่อย่างมั้งวะ
ไม่ต้องแล้ว มันโง่ไปเอง ฮัลโหลแม่ เออไม่ไปเล่นเกมอยู่แป๊บนึง เออ
I got it. Yes, done. Now let's get out of here.
โอ้ยเมื่อกี้หยุดนิ่งแล้วแม่โทรมา
โอ้โหเสียชีวิตจริง
เมื่อกี้จะโทรมาหากูไหมก็ไม่รู้เนี่ย
ดูครับดู
อ๋อ บอกกูต้องไป โอ้โห
ลิฟต์นี้อาจมีพลังงานอยู่
บางอย่าง
ก็เป็นได้
มีพลังอยู่ก็เป็นได้ เชิญคุณริวจิตสัมผัส
คุณดิวอยู่ไหนครับด่วนเลย ขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ รู้สึกยังไง
Almost there.
อะไรนะ
รู้สึกว่าตอนนี้ไฟเริ่มจะดับ
แล้วคุณหัวกะโหลกนะ คุณหัวกะโหลก
คุณหัวกะโหลกก็สั่นเอาหัวกะโหลกสั่นเนี่ยโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเจอเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้
คุณหัวกะโหลกและคนหนึ่งอะ
คุณก๊อตครับลองไปยืนอยู่หน้าลิฟต์ยืนอยู่อย่างนี้ยืนอยู่อย่างนี้
คุณ ไหน
ยืนอย่างนั้นยืนค้างอยู่นั่นแหละ
แม่
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยมันน่ากลัวเว้ย จะให้กูรับลูกกระสุนนะ
ยืนอยู่นั่นแหละ
ไม่รีบมันน่ากลัวเหลือเกิน
เอา ยืนอยู่นั่นแหละ
มั่วแล้วไอ้เหี้ยโฟก
หันหน้าไปหันหน้าไป
ไปหาหน้าละ
เอา นี่ใครเอาแสลงมา
Jump down! Get out!
เอาเลย อ้าวเฮ้ยแล้วให้กูเดินยืนอยู่หน้าคลิปทำไม
อุ้ย ล่วง
เฮ้ยกูก็ล่วงอ่ะโอ้แทบตาย
ตอนนี้เลือดอยู่ตรงตะตุ่ม
เดี๋ยวดิ30 วิ ไป ไป ไปดิ
speed เลยครับ speed เลย ไปอยู่ในวงกลมสีเขียว ยิงปืนส่งท้ายหน่อย
เฮ้ย จบแล้ววันนี้
โอเค
โอ้ย Merry Christmas มันเลยมายังวะ
เริ่มแล้ว
นั่นก็
ก็
สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่
แม่ Merry Christmas
โอเค บ๊ายบาย
เออ